สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์พินโย มิจังค่ะ ขณะนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะวิทยาการจัดการ สาขานิเทศศาสตร์ แขนงการสื่อสารมวลชนค่ะ หนูกำลังจะเข้ามาเป็นพิธีกรหญิงคนใหม่ของปักตะไคร้โปรดักชั่น เป็นกำลังใจให้มิจังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ CMRU TV ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย